สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ไหน
โอซาก้า
<laughs> เราต้องไปขึ้นที่ terminal ใหม่นะ เราต้องนั่งรถไฟไปขึ้น terminal ใหม่
เออ
ถ้าไปโอซาก้าเออ
เขาตื่นเต้นแหละ
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ไป terminal ใหม่
ยังไม่เคยเลย
เดินไกลไหมก็ไม่รู้
ยังไม่เคย นั่งรถไฟในสนามบิน
แล้วก็เป็นการที่แบบว่า เยียท้องแล้วก็ไปต่างประเทศครั้งแรก
อืม เนี่ยพาตัวน้อยไปเที่ยว
เออ
ส่วนคนอื่นๆอยู่บ้าน
ลูกอีกสองคนอยู่บ้าน
ตอนนี้บินสองคน
แล้วก็ไปกับเพื่อนๆ น้องๆเราไปเจอกันที่โอซาก้านะคะ
อืม อ่ะเดี๋ยวเราจะไปรอดูไปขึ้นนี้ก่อนไปขึ้นรถไฟก่อนเดี๋ยวเราไปถ่ายรีวิวรถไฟให้ดู
เออเออเออโอเคโอเค
โอเค โซนใหม่ครับ terminal ใหม่ ต้องนั่งรถไฟไป
ใช่ไหม
ใช่ ไปกลับ สามราง
สามราง อีกรางนึงไม่เปิด
ที่นี่มี
ของเรา116A
เนี่ยที่นี่เป็นช้างไง เนี่ย terminal ใหม่ที่นี่เป็นช้าง
ทางนี้เป็นช้าง อันนั้นเป็นบุญบั้งไฟ
ใช่อันนี้เป็นช้าง อันนั้นเป็นบุญบั้งไฟ ดูช้างใกล้เสร็จยังเนี่ย ดิวตี้ฟรี
มีเบอร์เกอร์คิงกับแม็ก
ของกินนะ
ของเราเลี้ยวซ้ายเรานั่งตรงนี้
อุ้ย
それでは少し狭い機内ではございますが、皆様ゆっくりと。
ว้าว เราออกมาแล้ว สนามบินคันไซ osaka
ท่าน ตอนนี้แล้วนะคะ เราก็มาถึงแล้ว osaka สนามบินคันไซ ตอนนี้คนเยอะมาก เชื่อมสัญญาณเน็ตยังไม่ได้เลยอ่ะ
คนโคตรเยอะ
คนเยอะมากอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยว
วันอะไรวะ เขา
เราไปรับรถก่อน
มาเที่ยวตรุษจีนกันหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูตอนรับรถกันละกันว่าเป็นยังไง ขั้นตอนรับ
1、2、3ですね。はい。いいですか？
いいです。
で、これ日本の交通標識です。ね、これは分かってはるかな。
はい、わかります。
それと、先ほど言ってたガソリンね。レギュラーです。
はい、
赤いの出る。
โอ
赤いの。
うん。
เค
これダメです。黄色と緑ダメ。ね。
赤いだけ。
うん。だからこれが壊れてしまうんですね。で、レギュラー赤いの出るね。レギュラーね。はい。それともう一つね。 Illegal parking があるんですよ。違法駐車。
うん。
これ気をつけてください。日本大変、厳しいです。
อ๋อ 厳しいอ๋อ
はい。はい。で、ここで貼られてしまうと、駐車違反ということなんで、
わかります。うん。
で、そしたらね、警察官から、反則金って言うんですけどね。
うん。
それの金額がね、書いてるんですよ、紙に。
อืม ตอนนี้เรามาใช้บริการของ นิสสัน เลนอาครา การเช่ารถเที่ยวทริปนี้
This one, a little.
โอเค
It begins rain.
วิโอ
I'll take. Oh. And this one. Squat,
โอเค
squat. And no. Two. No. Four, no. Front. No. And this one.
อ่ะ
I'll check. Oh. And no. No. This one.
No?
No, no, no. โอเค
ถ่ายพี่นุ่นน้ำพี่นุ่นบอกสู้
ฮิรามิ ฮารามิ
ฮารามิ
上ハラミ、はい。
เลมอนซาวะโคยเมะ โคยเมะ โคยเมะ
梅がね、ちょっとできなくて、もう決まってるんですよ、味が。
อ๋อน่าจะได้สุด
レモンサワーが2つで。わかりました。ありがとうございます。
はい。
はい、お願いします。ありがとうございます。
เราอยู่หมู่บ้านชิราคาวะโกะ เย้ มาถึงแล้ว ขับรถมา 5 ชั่วโมงจาก osaka มา คือไกลมาก
หนาวมากหนาวมากหิมะตกด้วย
แต่ก็สู้มากอะ มีหิมะเต็มเลย
คุ้ม
มารอบนี้คุ้มเลย
คุ้มจริง
ไปเที่ยวฮอกไกโด
สวยมาก ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปข้างใน
ไป
นี่ดูเหมือนฉันท้องไหมเนี่ยเห็นท้องฉันบ้างไหมลื่นลื่นลื่น
นี่
ญี่ปุ่นต้องดูดควันเลย
ควันออกมา เออนี่ไปเที่ยวสวิตหรือเปล่าวะเนี่ย
หิมะก็ร่วงโรยไปเยอะเหมือนกันนะ ทุ่งนา
นู่นอ่ะ เขาขายของอยู่นู้น
หืม
เขาน่าจะขายของกินในอยู่นู้นเนี่ย
เราต้องเดินไป
เดินเหรอ
ต้องเดินดิ เอ้ย หิมะกำลังร่วงโรย
ไม่เคยมาชิราคาวาโกะ